เราจะมาสานฝันให้น้องค่ะ ทุกคนน้องอยากเห็นโล่ YouTube ค่ะ
เอาสัมผัสก่อนสัมผัสก่อนเฮ้ย
เฮ้ยเอาพี่ป้าสัมผัส
ของแท้วะของแท้วะ
3 2 1
เอ๊ ลองไปถามพี่คนนี้บ้างอ่ะไปไปไป
ผมว่าถามมันอาจจะช้าไปนั่งเลย
เอาเฮ้ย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 นี่
เฮ้ย
เขาตัดต่อเองนะเขาทำแอนิเมชันเองด้วย จริงจริงเขาทำจริงอ่ะลองถามดู
มีคำถามไหม
เอาลองถามดูลองถามดู
อยากกินคนละ
เฮ้ย นี่บอกไปนี่บอกไป
ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ไม่ได้เลย
มีแต่ความงง
มีแต่ความงง
ไม่ใช่ความ ตัวอยากเห็นอีกอย่างแน่มันนี่
อยากเห็นโลกเห็น
ตอบดังๆอยากเห็นยัง
บอกดังหน่อยว่าแนมกล่องแนมกล่องลูก
อยากเห็นโลกยูทูบกับ
อยากเห็น อยากเห็นโหลยูทูบครับอีกอย่าง
ทีมงานต่อครับ
ทีมงานตัดต่อโอ้ย
อยากเห็นทีมงานตัดต่อดาว
โอเคคือน้องเขาอยากเห็นโลยูทูบกับทีมงานตัดต่อ
ใช่เดี๋ยวพาน้องไปดูค่ะทุกคนไปดูด้วยกันว่าน้องพอเห็นแล้วจะเป็นยังไง
ไป ถามเข้าหมดซื้อในตื่นเต้นว่านี่
ตื่นเต้นว่า
เฮ้ยหันมาแนมกล่องสิเป็นยูทูบเบอร์จังไหนดูดิ
ตอบก็
ตื่นเต้นคร
ตื่นัเต้นค่ะ
บ
พี่ปานตื่นเต้นไหมคะ
เล่นครับ
มันเป็นบ้าพลังอาย
ไป
มีแขกมาเยี่ยมค่ะมีแขกมาเยี่ยม้
โอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
พี่ดาวเป็นท้องตอนไหนคะเนี่ย
ลูกสอง
ลูกสอง
ลูกสองไหนมาพูดให้พี่เขาฟังหน่อย
อ้าวอยากเห็นอะไรคะ
อยากเห็นอะไร
ทีมงานต่อกับโลอยู่ครับ
เอ้ย
ไหนใครทีมงานตัดต่อ
ไหนคือใครที่มาตัดต่อ
เนี่ยสองคนนี้
เอ้ย
พี่เอ็มตัดอย่างนี้แหละ
อยากเห็นทีมงานตัดต่อ
ตาดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เขาอยากเห็นวิธีการตัดต่อ
อ๋อ
ง่ายนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนนะเข้า YouTube แล้วก็ดูวิดีโอ ตอนทำงาน นี่
ตัดอันนี้อะไร ตัดแล้วทำไงต่อ
เอากาวมาเอากาวมา
จบกันสาระพอมีค่ะ
ตัดต่อ ไหนอยากเบิ้งหม่องไหนเอาตัวอยากเบิ้งหม่องไหนตัวอยากเบิ้งหม่อง
จ้ะ
เก็บไว้
ไหน
อยากเห็นอะไรอยากเห็นอะไรบ้าง
เอาเก็บไว้เก็บไว้พี่ให้
เก็บไว้อุปกรณ์ตัดต่อ
ตอนตัดต่อนี่แหละ
เราอยากดูอะไร
โลครับ
ไหนโล่อุ้ย โล่ไหนโล่อยู่ไหนโล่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 
ปิดตาปิดตาไว้
ไหนโล่ไหนโล่ อุ้ย
มาค่ะอันนี้คือน้องอยากเห็นโล่ YouTube ค่ะตื่นเต้นไหม
เอา
ตื่นเต้นตื่นเต้น พร้อมหรือยัง
มาเอาสัมผัสก่อนสัมผัสก่อน
สัมผัสก่อน
สัมผัสสัมผัส
ยื่นมือไปยื่นมือมา เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาพี่ป้าสัมผัส
ของแท้วะของแท้วะ
แหลมแหลม
ใช่ไหม
ใช่ไหมเหมือนจะใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
พร้อมหรือยัง
อ่ะ
3 2 1
เฮ้ อุ้ย จับมึง
จับเบิ้งจับเบิ้ง
ของแถมวะ
เจ็บไปไงออกแปลกๆจับ
ของแท้วะ
ของแถมวะ
อ่ะจับเบิ้งจับเบิ้งเอ้ย
เอาให้จับเลยให้อุ้มเลยให้อุ้มเลย
เอาให้ถือเลย
โอ้
ยสุดยอดบ่
ไงขึ้นจะเป็นยูทูบเบอร์ป่ะนี่
โตขึ้นจะเป็นอะไรคะ
ยูทูบเบอร์
โอ้
ยูทูบเบอร์ครับ
ช่องไหนเนี่ยช่องไหนเนี่ย
ช่องไหนคะ
เออมีช่องชื่ออะไร
ช่องสงาม
เดี๋ยว <laughs> ศรีสะเกษบ้านเฮา
อันนี้ทำต่อแล้วครับ
ว่า
ได้จับโล่แล้วจะทำต่อแล้วครับ
เฮ้ย
ตอนแรกเขาอยากไม่อยากทำต่อเพราะว่าไม่มีคนดูเขา
เพราะอะไร เอ้าเหรอ
เขาก็เลยอยากมาเห็นการตัดต่อเขาจะได้เอาเป็นทำช่องเขา
อ๋อ แล้วคราวนี้ก็มีกำลังใจทำต่อแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
เอ้ย
ตื่นเต้นเนี่ย
ล่าสุดไปจะไปช่องไหน
ไปช่องไหน
ยายจ่อย Channel
ยายจ่อย <laughs> ช่องยายเขา
ดีใจไหมดีใจไหมครับอุ้ยยังไงดีใจมาก
อุ้ยไห่อีรีบเหรอ
ตื้นตันตื้นตันเห็นบอดีใจแห้งนี่ ต่อไปช่องหนูจะได้ตัวนี้
เออ
ช่องหนูต่อไปจะได้ตัวนี้เลย
ยายจ่อย Channel
ช่องอะไรฝากช่องหน่อยช่องอะไรครับ ไม่รู้ ช่องไม่รู้ช่องไม่รู้
เอาไหนไหนอยากเห็นทีมงานตัดต่อมาดูพี่เขาเออถามเลยถามเลยอ่ะอยากถามอะไรพี่เขา
ถามเลย
พี่มีแฟนหรือยังฮะ
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เอาถามเอาอยากถามอะไรพี่เขา อ่ะอยากถามเลย
ถามอะไร
ถามเลยคำถามแรกที่อยากจะถามเมื่อเจอทีมงานตัดต่อ
คือ
พี่ตอบน้องสิ
คืออะไรพี่เขาจะได้แนะนำ
คืออะไรอ่ะ
แอปตัดต่อ
แอปที่
แอปอ๋อแอปที่ใช้ตัดต่อ
แอปที่ใช้ตัด
แอปอะไรนี่ อ๋อเป็นโปรแกรมมันต้องใช้ในคอมเหรอ
นี่
อ่ะเอางี้ลองไปถามพี่คนนี้บ้างอ่ะไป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 ถามหลายๆคนไปถามหลายๆคน อ่ะ
ผมว่าถามมันอาจจะช้าไปนั่งเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยเอาลองดูลองดูอ่ะ
กด delete
เฮ้ยนี่
พี่จะสอนนะ เรากด คอน control กดพร้อมกัน control และ A
เดี๋ยว
แล้วเรากดตัวนี้
ชิบหาย เป็นยังไงความรู้สึกในนางโต๊ะ เฮ้ย
ตื่นเต้นไหมคะ
เขาตัดต่อเองนะเขาทำแอนิเมชันเองด้วย จริงจริงเขาทำจริง
เอาให้พี่ปันนั่งหน่อยอ้าวผู้นี้นั่ง
<laughs>
สานฝัน
สลับกันสลับกัน
สลับกัน นี่เห็นบอ
พี่ดาวไหม
นี่
เห็นพี่ดาวไหมเนี่ยพี่ดาวกำลังถ่ายลิฟต์อยู่เลยเนี่ย
พี่ดาวกำลังถ่ายลิฟต์อยู่เลยตื่นเต้นบอ
ลิฟต์อะไรคะ
ลิฟต์ฟินเวอร์ค่ะ
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคา159 บาทค่ะ2แท่งส่งฟรีนะคะ
โชคดีมากเลย
เป็นยังไงตื่นเต้นมาภารกิจมือนี้
เอาเดี๋ยวไปถามให้หลายๆคนเอาไปถามพี่คนนู้นบ้างไปถามพี่คนนู้นบ้างไป
พี่กัปตันถามว่าำยังไงให้คนดูเยอะใช่ไหมครับ
เออเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาหน่อยอ่ะไปถามพี่เขาหน่อย
ถามเลย การตัดยังไงถามพี่เขาเลย ถามอะไร
มีคำถามไหมหรอ
เหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตก อาย
บ่คิดบ่ฝันสิได้มาเจอมันมาลูกน้องไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอใช่ไหมน้องดีใจไหมครับ
เขาบอกเขาอยากมาหลายรอบมากนะพี่แต่เขาไม่เคยไม่ได้มากรุงเทพ
ว่าแก่ก่อนอ๋อคิดว่าจะแก่ก่อนจะสิได้มาเห็น
บ้าอุ้ย
ไม่ได้แก่หรอกลูกได้เห็นแล้วได้เห็นแล้วอันนี้คือทีมงานตัดต่อของพี่ดาวดีใจบ่
เอานี่คนสุดท้ายนี่ไปถามเขาหน่อย
เออปรมาจารย์ปรมาจารย์
เออนี่ เออ
พี่เปิดคอมก่อนพี่เปิดคอมก่อน
<laughs> สานฝันน้องสานฝันน้อง
มีคำถามไหม
มีอยากถามอะไรพี่เขาไหมเอางี้ อะไรนะพี่มีเมียกี่คน เอาลองถามดูลองถามดู
มีเมียกี่คนครับ
เฮ้ยนี่บอกไปนี่บอกไป
อ่ะลองถามดู
มีคำถามอย่าง
ไปดวงจันทร์ยังไงครับ
มันเกี่ยวกับนี่ยูทูบเบอร์ไงวะถ้าอยากไปดวงจันทร์ต้องใช้ลิฟต์
ฟินเวอร์
ทาปากก่อนเลย
เอ้ย
159 บาท
เอ้ย
ซื้อ 2แท่งส่งฟรี
เอ้ย
สุดยอดทีมงานคุณภาพถามหนึ่งคำถาม
อ่ะอยากให้
ให้คนละหนึ่งคำถามจะถามอะไรพี่ทีมงานตัดต่อ
ต่อยากไหมครับ
อุ้ย
เออตัดต่อยากไหมครับ
ตัดต่อยากไหมตัดต่อยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะเพราะไม่ได้ตัด
ใช่
เอานี่ถามพี่คนนี้ตัดต่อยากไหม
ตัดต่อยากครับ
ตัดต่อยากไหม พี่ไม่ได้ตัดพี่ไม่ได้ตัด
อ่ะเดี๋ยวพี่คนโน้นยังไงพี่เสื้อดำยังไม่ถามเลยโน่นโน่น
เออนี่
เออพี่
อยากถามอะไรพี่เสื้อดำน่ะ
หล่อๆเลย เออโน่นโน่นไปถามเลย เอาไปถามพี่เขาเลย
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
นั่ง
เฮ้ย โอ
นี่มันใช้โปรแกรม้ง่ายๆเลย มันใช้โปรแกรม
รู้แล้วว่า
เอ้าทำไมเป็นพรฮับล่ะ
เว็บส้มเหรอพี่
เบรกไหนรู้สึกดีวะ เฮ้ยตื่นเต้นวะ
จะได้มีกำลังใจในการทำช่อง
เขาทำจริงๆนะ
เอาส่องให้เขาเบิ่งที่ละส่องยัง
ส่องอีหยังซื้อหยัง
นายชื่ออะไรครับ
เอางี้มาบอกชื่อนี้หน่อยไหนชื่อช่องเราชื่ออะไรเดี๋ยวให้ดูการตัดต่ออะไรนะแอนิเมชันของเขา
ไหนชื่อช่องอะไรครับ
จริงๆมา
จำซื้อส่องก็ได้
เอาจำได้
อาย
นี่ไงอุ้ยพวกพี่เขารอดูอยู่เนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
เอา
แม่ลูกค่อยๆนึกนะ
เดี๋ยวรอพี่รอได้
ผมจะล่วงอยู่แล้ว
ผมจะล่วงอยู่แล้ว
เต้นแห้ง
ตื่นเต้นแน่
เต้นแห้ง
เอางี้ติดตามช่องพี่อะไรอยู่
พี่แป้งซีบิงครับ
พี่แป้งซีบิง แล้วรู้จักพี่ดาวฟินเวอร์ไหมเอาเหรอ
กันเราหัวจากดาวพี่เบิร์ดนะ
เป็นไงความรู้สึกเด็กลูกมันเหมือนที่เราคิดไหม ไม่เหมือนเหรอ
ทำไมอะลูก
ทำไมอ่ะ
ตอนหลังคิดว่ามันเป็นทองไง
อ๋อคิดว่าเป็นทอง
วันนี้ มันยังเป็นเงินพี่
เออตอนนี้มันยังเป็นเงินอยู่
เดี๋ยวทองเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง
เราค่อยๆเริ่มจากศูนย์ไต่บันไดขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ
เราจะไม่ข้าวแบบก้าวกระโดดจ้ะอันนี้คือก้าวแรกของน้องได้สัมผัสแล้ว
แมน
ก้าวต่อไปเป็นไงพี่
ก้าวต่อไปล้มค่ะ เดี๋ยวก้าวต่อไปขึ้นบันไดไปเลย
หรือว่าตกบันได
พี่เขาเก่งไหมครับ
เก่งครับ
เก่งครับ
เฮ้ย
น้องรู้สึกยังไง
ดีใจครับ
ดีใจครับพี่ปันดีใจไหมครับ สุดยอดบอ
ขอบคุณพี่เขาก่อนขอบคุณพี่เขาก่อน
ขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
สรุปได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ไม่ได้เลย
มีแต่ความงง
มีแต่ความงง
ไม่ใช่ความ